ครับตัวนี้คือรองเท้า
นี่รอย
รองเท้าที่ พบนะครับอยู่ในป่าไผ่ใกล้ๆกันจะเป็น เรื่องของสิ่งเสพติดและหมวกกันน็อกนะครับ เอ๊ะตัวนี้ตอนตอนที่คุณต้นยังอยู่ใส่รองเท้าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ฮะ
ใช่ครับ
ชอบใส่ลักษณะรองเท้าแบบนี้
เขาชอบใส่แบบนี้แหละ
สีนี้ไหม
สีนี้ครับ
ฮะ
สีนี้ครับ
รองเท้าแบบนี้สีนี้
ครับ
อืม
แต่ร่องรอยการเผายังไม่เจอ
นะครับเดี๋ยวรอให้ ผู้ ที่เขา เกี่ยวข้องมาจับมาแตะนะครับเราไม่ต้องแตะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เสพยาตรงนี้เนาะ รอยยาหมวกกันน็อก ถ้ามันเข้ามามันก็มีมีคนเข้ามาด้วยเองเนี่ย แล้วฝั่งนี้เข้าไปยังเนี่ย
ฮะ
เข้าไปยัง
ตอนนี้ยังไม่เข้าไปครับ
อืม นะครับอันนี้คือรองเท้านะครับเพื่อนครับ รองเท้า นะครับที่บอกว่าพบรองเท้านะครับ
เมื่อกี้ผมไปยืนโคนต้นยางมาคนคนลุกสู้เลย
ต้นต้นยางนา
ครับผม
ใหญ่ไหม
ต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
อยู่อยู่อยู่ตรงไหน
อยู่ริมริมคลองริมแม่น้ำริมอยู่ริมแม่น้ำริมแม่น้ำ
ฮะ ริมคลอง เดี๋ยวนักข่าวมาค่อยเข้าไปดูรอบนึง
ครับ
นะครับ ครับตอนนี้อยู่ในบริเวณที่บอกผ่านร่างทรงนะครับ ครับครับสวัสดีครับ
ก็น่าจะมี